จ้ะจุกะแม่โอบังปะโอนจ้ะเพื่อนๆอยู่กับช่องโมนาภาษาเขมร ช่องบ้านๆของคนบ้านๆจ้ะวันนี้โมนาจะพามาดูว่าน สี่ทิศของโมนาจ้ะที่โมนา ได้มาเนาะ ได้มา ขอเข้ามาจ้ะนี่เขาให้มาเนาะ ซื้อมาก็มีขอมาก็มีแต่ต้นนี้ไม่ได้ไม่ได้ซื้อจ้ะขอมานี่เพื่อนๆเห็นไหมกำลังออกดอกเนาะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูตอนนี้เขากำลังตูมอยู่จ้ะ เพื่อนๆมีดอก ยามนี้มีใครมีดอกไหมมันเป็นยามที่ผ่านมาเนาะที่มันดอกมันโรยไปหมดเลยเนาะนี่ของโมนา ออกดอกจากเพื่อนๆเนาะออกดอกแล้วก็ เตกเตกหนอออกมาอีกหนอหนึ่งจ้ะนี่จ้ะอันนี้คือหนอของเขาโมนาถอนดูแล้วมัน มันออกมาจากข้างใต้หัวเขานะมันจะออกแยกมาอย่างนี้จ้ะพอหัวเขาใหญ่แล้วเองสามารถ บิแยกเป็นหัวอีกหนอหนึ่งได้เลยจ้ะนี่ อันนี้จะเป็นดอกแดงใหญ่จ้ะเพื่อนๆโมนาเห็นแล้วนี่โมนาแยกไว้ต่างหากเนาะนี่เขาจะเริ่ม ออกมาเรื่อยๆจ้ะนี่ ไม่รู้ว่าใบหรือหน่อหรือดอกเนาะ นี่แหละจ้ะถ้าหัวเขาใหญ่เต็มที่เนี่ยเพื่อนๆนี่หัวอย่างใหญ่เลยจ้ะหัวเต็มมือ โมนาเลยนี่จะเริ่มออกดอกแล้วเดี๋ยวจะมาพาเพื่อนๆมาดูเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวตอนเข้าบานด้วยเนาะ เดี๋ยวรอดูตอนเข้าบานจะเอามาให้เพื่อนๆดูจ้ะนี่ ดอกสวยจ้ะดอกสีแดงเนาะเดี๋ยวมาดูตอนเข้าบานกันจ้ะ โมนาได้มาหัวหนึ่งก็เลยเอามาปลูกจ้ะ รู้สึกฝั่งนี่ก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันจ้ะนี่ เขาให้โมนามาเนาะนี่จ้ะหมดนี่เลยจ้ะสีแดงเนาะ เดี๋ยวมารอดูกันว่าดอกเขาจะสวยแค่ไหนจ้ะเพื่อนๆจ้ะเพื่อนๆตอนนี้ก็วันที่สองวันที่สามเลยจ้ะวันที่สองไม่ได้มาถ่ายเนาะนี่ตอนนี้ก็เริ่มบาน แต่บานยังไม่เต็มที่จ้ะเพื่อนมีดอกเดียวเนาะนี่ สวยไหมเพื่อนๆนี่เป็น สี่ทิศ สี่ทิศไอ้พื้นบ้านเนาะไม่ใช่สี่ทิศนอกดอกถ้าสี่ทิศนอกมันจะพวง ดอกใหญ่ๆเป็นชั้นๆจ้ะ เนาะนี่เพื่อนๆมันน่าก็มีดอกเดียวเนาะ สวยไหมเพื่อนๆนี่ดอกสีแดงเนาะ อันนี้ทางนี่ก็แม่นนะนี่ถ้าเขาแก่แล้วก็จะดอก เต็มเลยจ้ะเพื่อนๆนี่ มีอยู่หลาย ต้นอยู่จ้ะ นี่โมนาได้มาเนาะ อันนี้ก็หัวใหญ่ หัวยังใหญ่เลยจ้ะเพื่อนๆนี่ พอเต็มที่แล้วเขาก็จะมีดอกออกมาดอกสีแดงเนาะ ดอก ดอกบานยังไม่เต็มที่ดอกจ้ะ มีอีกดอกหนึ่งอยู่ข้างในนี่ยังไม่ออกมานี่ฮะ ออกมาดอกเดียว <laughs> ที่จริงมันต้องมีสี่ดอกนะนี่กำลังออกมาแล้วจ้ะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวค่อยดูอีกจ้ะ ว่ามันจะบานมาอีกไหม จ้ะเพื่อนๆตอนนี้ก็ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แล้วจ้ะเพื่อนๆนี่ตอนนี้ก็ออกมาสองดอกแล้วเนาะหนึ่งอาทิตย์จ้ะ นี่สองดอกแล้วก็มีข้างในอีกสองดอกจ้ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นดอกที่มาทีหลังเนาะสวยไหมเพื่อนๆโมนาเนี่ยยังชอบเลยจ้ะสี่ทิศนี่ อย่างสวยเนาะสี่ทิศ สี่ทิศนอกยิ่งสวยจากสี่ทิศของประเทศนอกนะสายพันธุ์ประเทศนอกเนาะสีแดงสีชมพูเป็นชั้นๆจ้ะ สวยอยู่จ้ะแต่ว่ายังไม่มีโอกาสหามาปลูกเนาะ ก็ปลูกสี่ทิศบ้านๆไปก่อนเนาะ สี่ทิศบ้านๆก็ยังสวยจ้ะนี่นี่ดอกข้างในเขากำลังออกมานะเพื่อนๆ ตรงนี้หนึ่งดอกแล้วก็ตรงนี้หนึ่งดอกจ้ะ เขาจะออกมาสี่ดอกแน่นอนจ้ะเพื่อนๆเนาะ จ้านี่จะให้ดูตรงนี้จ้ะ โมนาเพิ่งได้มา <laughs> โมนาไปเจอมาอยู่ข้างทางจ้ะนี่เขาขายให้ยี่สิบบาทเนาะต้นเดียวจ้ะโมนาจะเอามา ขยายพันธุ์เดี๋ยวถ้ามีตังค์นี่ไปซื้อมาอีกจ้ะ อยากปลูกเป็นดงๆเลยนะสี่ทิศนี่ ก็นี่จะออกมาสีดอกเลยจ้ะนี่สีชมพูลายขาวเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆโมนาซื้อใส่รถมาใบเขา <laughs> หักละเนระนาดก็เลยโมนามัดเอาไว้จ้ะ พอดีฝนมาเจอลมก็เลย ต้องค้ำเอาไว้เนาะไม่อยากให้เขาล่มจ้ะเพื่อนๆนี่ อันนี้สีทิศสีชมพู นี่จ้ะเดี๋ยวโมนาจะไปหามาอีกเขามีลายอยู่จ้ะนี่ขายตัวละยี่สิบบาทเนาะ นี่จ้ะเพื่อนเอามาให้เพื่อนดูเด้อสี่ทิศ สวยไหมแบบนี้ สวยดีจ้ะ สีชมพูอีกอย่างหนึ่งก็มีนะชมพูแบบว่า ชมพูเจดไปเลยนะชมพูแบบนี้นะเนี่ยชมพู ชมพูเจดไปเลยนะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น ต้นชนชมโมนาเนาะ ไม่ค่อยดอกเท่าไรจ้ะ <laughs> ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไร นี่มาดูสีแดงอีกทีหนึ่งโอ้ สวยจริงๆเนาะเพื่อนๆเนาะ ถ้าครบสีดอกนี่ อย่างสวยเลยโมนาไปเห็นสีแดงนี่โมนา กรี๊ดเลยจ้ะ <laughs> เป็นคนชอบดอกไม้เนาะ เป็นคนชอบเป็นคนใจร้อนอยู่จ้ะโมนานะเป็นคนใจร้อนนะแต่ว่าชอบดอกไม้จ้ะเพื่อนๆเนาะ แปลกไหม <laughs> เป็นคนใจร้อนนะแต่ว่าชอบดอกไม้จ้ะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยว เขาเตกหน่อมาโมนาก็จะได้แยกเนาะปลูกหลายๆให้มันเป็นดงเลยจ้ะสวยดีจ้ะเพื่อนๆเนาะ จ้ะตอนนี้ก็บานเต็มที่แล้วเหลืออีก เหลืออีกสองดอกจ้ะยังไม่บานก็ค่อยๆบานเลยดอกดอกอันนี้จะบานอยู่นานจะไม่โรยง่ายนะเพื่อนๆนี่โมนาเห็นเขาไปประดับตามร้านค้านี่ ยังกับดอกไม้ปลอมเลยจ้ะ เอาเพื่อนๆเนาะวันนี้เอามาให้ดูเนาะนี่ ตอนนี้ก็สายแล้วจ้ะ สวนบอนสีโมนา พาเพื่อนๆมาดูเนาะ เดี๋ยวมาดูเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะโมนาขอบคุณเพื่อนๆเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่จาก เอฟ ซี ที่เข้ามา ชมคลิปดูคลิปช่องโมนาภาษาคาเมจ้านี่เพื่อนๆท่านไหนเข้ามาใหม่ก็ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นั่นแหละถ้าอยากได้บอนบอนบ้านๆก็โมนาก็มีเยอะจ้ะ ติดต่อมาได้ด้วยจ้ะโมนาจะให้เบอร์โทรไว้ให้จ้ะ ต้นละห้าสิบบาทค่าส่งต้นละยี่สิบบาทจ้ะเพื่อนๆ เนาะ ถ้าซื้อ ห้าต้นขึ้นไปจ้ะ <laughs> ต้นละยี่สิบบาทเด้อ <laughs> ส่งง่ายเนาะเพื่อนเนาะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะขอบคุณเพื่อนๆหลายๆจ้ะ สวัสดีจ้า